ออภัย คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยสุภาพ กำลัง เข้าห้องน้ำอยู่ แต่ว่าไอ้หมู ไม่ยอมห่างเลย ตามมาถึงในห้องน้ำมาให้เกาให้ มามีมือไม่ว่างก็ไม่เป็นไรครับ ดูนะจ๊ะหลับพริ้มหลับพริ้ม เฮ้อ ถ้าใครมันจะไปอุดได้ล่ะลูกแบบนี้ เธอไหวไหม ขยับทีนหนีดีกว่า นะ อ๋อขยับพอเราขยับทีนหนีฮังก็ตามมานะจ๊ะ ขยับทีนหนีดีกว่า อ๋อ เอาเงี้ยเหรออ๋อ ก็ได้ว่า เอเหรอ เอา หามุมเอาเองอะหามุมเอา ย้ายทีนหนีดีกว่า อ๋อโอเคโอเคโกรธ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 กัดนิ้วเลยโอ้โห โอเคโอเค เธอก็เค้งเก้งเลยสิ ฮะ เธอก็นอนเค้งเก้งเลย อ่ะ ไม่ ออกมา ชุง ชุงชุง ชุง โอ้ยรอมีเข้าห้องน้ำเสร็จก่อนเธอลูกไปลองนอก